รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โดยไม่ได้มีเจตนาหักล้าง หรือชี้นำความเชื่อส่วนบุคคล วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เรื่องของไฝบนร่างกายที่สามารถบอกถึงบุคลิกภาพได้ อยากรู้ไหมว่าไฝบนใบหน้าหรือบริเวณร่างกายหมายถึงอะไร เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา ได้นำเอาศาสตร์การพยากรณ์ของชาวจีนโบราณที่มีการศึกษาตำแหน่งต่างๆของไฝบนร่างกาย ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษสืบเนื่องกันมาหลายศตวรรษแล้ว และเป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย ที่เรียกว่า โหงวเฮ้ง เป็นศาสตร์การพยากรณ์ด้วยการวินิจฉัยรูปร่างลักษณะของคนถึงบุคลิกภาพอุปนิสัย และการดูไฝก็เป็นส่วนหนึ่งของศาสตร์นี้ที่ใช้ดูรวมกับลักษณะสรีระส่วนอื่นของร่างกาย ซึ่งโดยปกติแล้ว ร่างกาย หรือผิวกายของคนมักมีไฝปานหรือขี้แมงวันขึ้นอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งเม็ด รูปร่างลักษณะของไฝขึ้นอยู่กับขนาดถ้ามีขนาดที่เล็ก ไม่ส่งผลให้มีหรือเกิดขึ้นได้ และถ้ากลมใหญ่ มีความเป็นมงคลอย่างยิ่ง ลักษณะตามรูปทรงถ้ามีรูปทรงสามเหลี่ยม ให้ความหมายทั้งดีและไม่ดีร่วมกัน ถ้ามีรูปทรงที่ไม่สม่ำเสมอ ให้ผลลัพธ์ไม่ดี วงกลมมีความซื่อสัตย์ สี่เหลี่ยมมีบุคลิกภาพที่ไม่แน่นอน ลักษณะสีของไฝถ้ามีสีสว่าง สีแดงสีน้ำผึ้งสีไม้จันทร์หรือสีเขียวมรกต จะโชคดีตลอดเวลา สีดำต้องเผชิญกับปัญหาบ้างเป็นบางครั้ง ความหมายของไฝที่ปรากฏบนร่างกายในส่วนต่างๆ บริเวณที่หน้าผากตรงกลาง มีความขยันขันแข็งฉลาด และมีบุคลิกที่นิ่งสงบ และมีมุมมองที่ชัดเจน บริเวณด้านขวาหน้าผากจะชอบใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยมั่งคั่ง บริเวณด้านซ้ายหน้าผากมีความเห็นแก่ตัวเอาตัวเองเป็นหลัก และมีเคราะห์กรรมไม่ดี ถ้าหน้าผากมีไฝทั้งสองข้าง มีโอกาสที่จะได้เงินมาอย่างกระทันหัน และมีเนื้อคู่ที่หน้าตาดี ที่คิ้วถ้าเกิดขึ้นที่บริเวณตรงกลางคิ้ว มีคุณสมบัติความเป็นผู้นำมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง และมีชื่อเสียง ที่ด้านซ้ายคิ้วเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าและมักเผชิญกับความท้าทาย ในชีวิตที่ทำงานหรือธุรกิจ ด้านขวาคิ้วมีชีวิตแต่งงานที่สุขสันต์และมีลูกที่มีสุขภาพแข็งแรง บริเวณที่ดวงตาด้านขวา มีความน่าเชื่อถือความขยันในการทำงานและสามารถไว้วางใจได้ ดวงตาด้านซ้ายมีความหยิ่งยโสและมองโลกในแง่ร้าย ที่ปลายจมูกเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วและเอาแต่ใจ สันจมูกทำงานสบายอย่างชาญฉลาด ที่ได้รับผลประโยชน์ทางการเงินมาก จมูกซ้ายต้องต่อสู้ดิ้นรนในชีวิต ใต้จมูกมีเสน่ห์ดึงดูด บริเวณแก้มด้านซ้ายเป็นคนเก็บตัวอารมณ์ฉุนเฉียว และใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแม้จะมีรายได้ดีก็ตาม แก้มด้านขวาให้คุณค่ากับเหตุผลมากกว่าอารมณ์ มีความเป็นผู้นำและหาเงินเก่ง บริเวณหูไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนหู จะมีชีวิตที่เพลิดเพลินไปกับความหรูหราส่วนที่ปลายหูมีความฉลาด ริมฝีปากบน กินเก่งอาจทำให้มีน้ำหนักขึ้นได้ และเกิดปัญหาสุขภาพ ริมฝีปากล่างรับรู้รสชาติอาหารได้ดี บริเวณลิ้นที่ใดก็ได้ ชอบศึกษาหาความรู้รักสุขภาพ แต่การพูดจาที่ไม่ระวังจะทำให้ลำบากได้ ไฝที่ปลายลิ้นเป็นคนมีไหวพริบและรู้จักวิธีรับมือกับสถานการณ์และเป็นนักชิมตัวยงอีกด้วย ที่คางเป็นนักเดินทางชอบท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ไฝที่คางด้านขวา เป็นนักคิดที่มีตรรกะและปฏิภาณไหวพริบมีการเจรจาอย่างมีชั้นเชิงคางด้านซ้าย เป็นคนตรงไปตรงมา บริเวณคอด้านหน้ามีโชคลาภมีเสียงที่ไพเราะ และมีความเป็นศิลปินด้านหลังคอ มีบุคลิกภาพที่แข็งและก้าวร้าว บริเวณไหล่ซ้าย มีนิสัยดื้อรั้น และชอบการต่อสู้แข่งขันตลอดเวลาไหล่ขวา มีนิสัยที่กล้าหาญและมีความฉลาด แขนทั้งสองแขนเป็นมิตรและมีความสุภาพโดยธรรมชาติ แขนขวามีความฉลาดแขนซ้ายชอบใช้ชีวิตที่หรูหรา ที่ข้อศอกทั้งสองข้าง มีนิสัยที่ไม่ชอบอยู่นิ่ง มีความเป็นศิลปิน มีฐานะร่ำรวย และชอบเดินทางท่องเที่ยว ข้อมือทุกตำแหน่งชอบนวัตกรรมใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ในด้านการวาดภาพหรือการเขียนที่ดี ไฝที่ฝ่ามือด้านในต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคของชีวิต นิ้วมือนิ้วใดนิ้วหนึ่งจะโชคไม่ดีมีบุคลิกภาพที่ไม่น่าไว้วางใจ และชอบทำอะไรเกินจริง บริเวณแผ่นหลังของร่างกายที่ใกล้กระดูกสันหลังหมายถึงความสำเร็จความเป็นผู้นำและมีชื่อเสียงในชีวิต บริเวณที่ต่ำกว่าสะบักต้องดิ้นรนต่อสู้อย่างหนักในชีวิตเหนือสะบักมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคสะบักด้านขวาหมายถึงการมีสุขภาพที่ดีสะบักด้านซ้ายมีทัศนคติที่ดีในการเจรจาและสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีไฝที่หน้าอกมีแนวโน้มในด้านอารมณ์ที่รุนแรง สำหรับผู้ชายหน้าอกซ้ายมีความฉลาดเฉลียวแต่อาจไม่ประสบความสำเร็จในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนและครอบครัวอกขวาประสบปัญหาการเงินอยู่บ่อยครั้งสำหรับผู้หญิงไฝที่หน้าอกขวาจะมีนิสัยไม่ดีเช่นชอบดื่มแอลกอฮอล์หน้าอกซ้ายมีนิสัยที่รักความสงบและมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในชีวิตครอบครัวและอาชีพการงานบริเวณรอบสะดือสำหรับผู้หญิงจะมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขสำหรับผู้ชายสะดือฝั่งซ้ายจะมีชีวิตที่มั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองบริเวณท้องมีชีวิตชีวาสดใสอยู่เสมอท้องด้านขวามีฐานะทางการเงินแข็งแกร่งแต่มักจะอ่อนไหวต่อเพศตรงข้ามท้องด้านซ้ายมีความอิจฉา และรู้วิธีหาเงินแบบง่ายๆเท่านั้นบริเวณสะโพกทั้งสองข้างจะมีนิสัยร่าเริงเป็นมิตรและมีความซื่อสัตย์สะโพกขวามีความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาสะโพกซ้ายจะดำเนินชีวิตอย่างสุขสบายถึงแม้จะมีรายได้น้อย ที่บริเวณอวัยวะเพศแสดงถึงความเปิดกว้างความซื่อสัตย์และใจกว้างนอกจากนี้ยังเป็นคนโรแมนติกสุดๆและมีชีวิตครอบครัวที่สุขสันต์มีเซ็กที่สุขสมต้นขาขวามีบุคลิกภาพที่นิ่งๆและไม่ค่อยหวั่นไหวต่ออะไรมากนักต้นขาซ้ายมีความเป็นศิลปินแต่ก็อาจจะขี้เกียจและไม่ค่อยชอบเข้าสังคมบริเวณเข่าขวามีนิสัยซื่อสัตย์เป็นมิตรและยังมีความรักที่ประสบความสำเร็จอีกด้วยเข่าซ้ายมีความกล้าที่จะเสี่ยงและรักการใช้ชีวิตที่หรูหราน่องขวาจะประสบความสำเร็จและรุ่งเรืองในทุกกิจการและอาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นที่ชื่นชอบบริเวณน่องซ้ายเป็นคนขยันและต้องเดินทางเนื่องจากธุรกิจหรือหน้าที่การงานนอกจากนี้มีเพื่อนมากบริเวณขาข้างไหนก็ได้จะหุนหันพลันแล่นใจร้อนและไม่กลัวต่อผลที่จะตามมาล้อมรอบด้วยความขัดแย้งและมีทัศนคติเชิงลบข้อเท้าขวามีความสามารถในการมองการไกลและพูดเก่งข้อเท้าซ้ายมีแนวโน้มสนใจในความเชื่อต่างๆเท้าขวาจะได้คู่ครองที่ใจดีและมีชีวิตครอบครัวที่น่าพึงพอใจเท้าซ้ายต้องเผชิญกับปัญหาด้านการเงินหรือปัญหากับคู่ครองบริเวณฝ่าเท้าจะเจ็บป่วยบ่อยมีศัตรูและมักโชคร้ายนิ้วเท้าบริเวณไหนก็ได้มีชีวิตครอบครัวที่ไม่มีความสุขถึงแม้จะแต่งงานกับคนร่ำรวยและมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงก็ตาม การกำจัดไฝก็ไม่ได้ยืนยันว่าจะสามารถเปลี่ยนบุคลิกภาพอุปนิสัยชะตากรรมชีวิต ไฝอาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่เตือนเราว่าหมายถึงอะไรทำให้เราเตรียมความพร้อมรับมือในความท้าทายต่างๆ เกิดขึ้นในชีวิต แต่สิ่งสำคัญให้จำไว้ว่า เราทุกคนมีอำนาจในการกำหนดชะตาชีวิตตัวเราเอง คุณมีไฝที่ตรงกับคำพยากรณ์บ้างหรือไม่สามารถบอกกล่าวกับเราที่ด้านล่างของคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเราที่ช่อง Dr.TangJumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบ และสวัสดีครับ